You know what I'm saying?
กิกี้อ่ะ
อืมอืม
กิกิ
ไม่มีนะแบบจังแรดแบบอะไรแบบเชนนิกันบึ้ม
อืมอืม ไปโอ้ย
โอ้โหโอริสา
โอ้ยเฮียโคตรโคตรหนา
เฮ้ย ขอฮิวหน่อยครับขอให้ผมฮิวหน่อยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮ้ยเชี่ยจะตาย โอ้ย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  กำลังแบบ comeback อยู่ใจเย็นนะใจเย็นนะทีมยังไหวอยู่ปะยังไหวอยู่ปะ
ไหวไหว
โอเค ไหวจะได้เข้า
ไอ้เฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> โดน
โดนบทอ่ะ กูโดนบทอ่ะเด็
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยสามมันเก่งจัง
อืม
รู้ไหม ถ้าเจอโอริสาต้องเอาตัวอะไร
ตัวอะไร
อืมหืม
หายนูน
ไฮโนนอยู่ตรงไหนอะ
ไฮนูนไอ้นี่ไปละ
นาโนใครวะนาโนเราเหรอ พี่
โอ้ยไอ้เฮียตัวจรเหลือหนึ่ง
อืม
หนึ่งจริงๆอ่ะ
อืมหนึ่งจริง
โอ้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 
โอ้ยโหกูโดนลาบ กูตายละ โอ้
ๆเพื่อนกูโดน
โมเลโมเล
เฮียแม่งหันมาฟิกช็อตหลับโดนเฉย
โมเลโมเล ทำไมโอ้โหโอริสาแม่งโคตรแรง โคตร
แรงหรอก
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
มันแม่นเหรอ หรือมีอันเตีย
ไม่เป็นไรเอาเก็บไว้ save หนึ่งคนก็ได้
เซฟหนึ่งคนคือ save ตัวเอง
โอ
ได้ได้ได้
้
ใช่ได้ด้วยเหรอ
เออ
โอเคพูดแล้วนะ
เออพูดจริง
พูดจริงด้วย
โอริสาตายได้
ไม่รอก่อนกูตายอีกแล้วตายไม่หยุดเลยวะ
โอ้ย
หืมหืม ไป761
อยู่ตรงไหนอะ
หลังมึงอะ
หลังกูไม่น่าจะได้แล้วล่ะหลัง
ตายแล้วตายแล้ว โอ้ยเหี้ย
มึงต้องไปข้างบนก่อนนะตังไปทางขวา
เออไปไม่ได้เดี๋ยว
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเอามาเดี๋ยว มึงวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปก่อนเลย ข้างบนเจอปะเจอปะ
เจอแม็กกี้
อยู่นู่นน่ะตังยิงเลย support ข้างหลังอะ
ยิงอยู่ตาย
ฮักคีไอ้นี่นะ แทงตัวเดียว มาช่วยแล้วแผนสวย
ว้าเกือบ
พี่ฝากหน่อย
ดันรถได้ปะ
เฮ้ยทางซ้าย
ดันยุดันยุ
อ่า
ดันยุ
เล่นไหนได้มั่งวะเล่นตรงนี้
ข้างบนนั่นแหละข้างบนนั่นแหละอยู่ข้างบนไว้ก่อน อยู่ข้างบนไว้อยู่ข้างบนไว้ แทงแทงแทง Discord tank แทง สวย
ลืมไปเลยว่า Discord ได้ <chuckles>
นั่นแหละ Discord เลยแบบแม่งโคตรแรงแทน
Discord
เวลาแทงมันแหลมใช่ป่ะ Discord ไปเลยแปะไว้ให้มันตัวเดียวเลย
อืม
อืม
แล้วหนูไม่ทำแล้ว กด Discord อย่างเดียว
อ้าว
ทำตรงข้าม
แต่ว่า
<chuckles>
ที่เจบอก
แต่เวลามันแบบว่ามันอยู่ไกลๆไม่ต้องดิสก็ได้เพราะว่ามันหนีเข้ามุมไปมันก็หลุดแล้วอะ
อ๋อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปแทงฆ่าได้นะ
มันจะฆ่ากูเลย แทงครึ่งหลอด เจแทงครึ่งหลอด
ไม่ได้โบ
เจโดนห้าตัวเลย
กดอุบอัพ
ที่แบบที่กำลังจะตาย
กดอุบอัพ
เออแล้วก็ฮิวก็แปะไว้ให้ใครโดนก็แปะแปะทิ้งไว้ ไม่กดผิด สวย โอ้โห
อุ้ย
หายไปเลยไม่มันนี่เว้ยมันไม่ใช่อมตะมันคือฮิว300ต่อวิ
โดนอะไรอ่ะอุ้ย อ๋อ
เออ
อ๋อ
มันไม่ใช่อมตะมันคือ300ต่อวิ มันน่าจะเกินนะเมื่อกี้
แอว แอว
แง่ว
แอว เออ โดน Tracer ลอย
ไม่มีไม่มีให้ไม่มีให้ถอยก่อน เบา เหมยจะตายลัง เหมยอยู่กูเนี่ย
โอเค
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 ปั๊บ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 
no โอเค
โอเค Discord Discord อ่ะ
ดิสขวด
Discord ยังไม่ขึ้นถ้าโดนอ่ะ
แต่ว่า อืม ไม่แทงโลโคตรโคตร
กูด้วย อันนี้ some healing
อุ้ยโดน
โอ้โหไม่ได้อะมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอ้ยไอ้นี่เอโคจะตายเอโคจะตายเอโคจะตาย
โอเค
เฮ้ยสวย <laughs>
เออแพนแปะเออไว้ให้พี่ตลอดเลยก็ได้ นี่ฮิวชาร์จแต่ว่าก็มีโอกาสรอดได้
โอเค
มันเอาอันนี้มาแล้วนะตัวไล่ไล่ยัดอ่ะก็คือ ถอยถอยถอยเอาถอยยิงถอยยิงถอยยิง
เอา ขอยิง
ใช่ มาแล้วมาแล้ว เอ็กโค
โอ้ยเฮีย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วจ้า เฮ้ยมันจะตายแล้วเนี่ย เฮ้ยมันเอาลิงมาเอาลิงมาเอาลิงมาถ้าฆ่าได้ฆ่าก่อนเลย สวย แทนถอยออกมาเลยถอยออกมาเลย
โหไม่ได้อะ เฮ้ยรอดอยู่รอดอยู่
มันจะยัดแทนอย่างงี้
อุ้ยโอ้โห โดนฮันโซอีกแล้ว
อืม
นั่นเด้อ
มันโซก็อย่างนี้แหละ
ว้าย ขอบคุณ
เออ
เออ
ครับ
ชุบสวย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจกูเล่นข้างบนนะ
เออ
โซนเอ็กโคมาตรงนั้น
แทนแปะแปะให้หน่อย thanks แปะแปะ
เอ็กโคอยู่ข้าง
เฮ้ยเอโคอยู่
เฮ้ย
หลังพี่อะ
ข้างหลัง
เฮ้ย
<laughs>
ไอ้เฮียแม่งมาไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนตายเพื่อนตายหมดเลย
แย่ละกูโดนลอย
โอ้
มันนาโน
โดน จัง โอเค
โอ้โหเฮียไม่ได้วะ
เฮ้ย โดนละ
ไม่ได้ไม่ได้ ถอยแทนขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน
เฮียโดนไอโคหลอยทีเดียว
ข้างบน
นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้แทนทางนี้ทางนี้
วงระเบิด
เนี่ยขึ้นมาขึ้นบน
โอเค
อย่ายิงข้างบน
โอเคโอเค
ไปเลยจัดการ มันแบบเข้ามาใกล้ก็ถีบมันลงไปเลย
ไอ้เฮียไอโค
<laughs> โอเค
เอ็กโคมันเสียงใกล้ๆป่าวะ ไม่รู้นะกูก็ไม่ได้ยินอะไรเงี้ย นี่ไงเฮ้ยฆ่าดิฆ่าดิฆ่าดิ
จะตายแล้ว
สวย เอ็กโคอยู่ตรงซ้ายกูตังเนี่ยตรงนั้นกูปิงแล้ว
เออให้ฮันโซไปฆ่าละ โอ้โหที่มันบินพิวจัด
เดี๋ยวยืนค้ำไว้ให้ อยู่ขวาสองตัวแหละตรงนั้นแหละ
ตาย
สวย
โอ้ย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 
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
อยู่ทางขวาน่ะตรงเนี้ยขวา
เฮ้ยกูมันปาดอะหาไม่เจอ
น้อยโคเหรอไม่รู้เหมือนกัน
มองไม่เห็นเลยอะ
อืม มันมาหลอยมาแล้วมั้ง
มาแล้วนะสี่เอ้ยสามอยู่ข้างหน้าหมดเลย มันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้ว
ไม่มันก๊อป76
โฮเลโมเล โฮเลโมเล
ถอย ลุมแทงได้นะตัง อยู่นะ
มีใครได้
นั่นหนึ่งวันหนึ่ง
อานิสงส์บุญ
เอ็กโคอยู่นี่ เอ็กโคเอ็กโค
แทงจะตายแทงจะตายแทงอยู่ข้างในบ้านอะ
โอ้ยโหโดนฮันโซขึ้นมาข้างบนฮันโซอยู่ข้างมึงอะ
โอเค โอเค
วู้ฮู
เอ้อเฮ้อหมดเกลี้ยง
ขึ้นเลยขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปแทนขึ้นไปขึ้นไปเอออยู่ข้างบน
วู้ฮู้ วู้ฮู้วู้ฮู้
โอ้โหขึ้นไปเรื่อยๆเอ้ยมันเอาดีว่ามาแล้วนะจ๊ะทุกคน
มันจะได้ละ
มันจะเอาแล้ว เดี๋ยวกูไปเคาน์เตอร์ได้เดี๋ยวให้มันขึ้นไปแล้วเราไปฆ่าดีว่ารอมันขึ้นก่อน ทางขวาหนึ่งตัว กูรอมันขึ้น
เออ
สวยตังดีว่าอยู่ในตึกถ้ามันขึ้นแล้วบอกนะถ้าขึ้นแล้วบอก
ได้
ถ้าขึ้นแล้วบอก
ไม่รู้มันไปไหนละ
มันอยู่นี่ ถ้าขึ้นแล้วบอกเฮ้ยแอนนาอยู่นี่ เฮ้ยดีว่าตายดีว่าตาย
ดีว่าตาย
สวย
ตาย
สวยอยู่ในนี้สองตัว
ว้า
รอเหมือนเดิม
<laughs> เป็นไร
เป็นโรคละ เข้าไม่ได้ฝั่งนู้น
ตรงนี้หนึ่ง
โอ้
นั่นแหละนั่นแหละถ้ามันขึ้นแล้วบอกเดี๋ยวจะไปช่วยลุมฆ่า อยู่นะครับอยู่ใต้ตึกไอ้ยตัง
เฮ้ยเฮียกดผิด
มันดีว่าเว้ย ตังตังตังเมอร์ซี่ อ่ะกูครอบให้อ่ะ ดีว่าตายดีว่าตาย
เออรอ
ตรงนี้ตรงนี้ตังตรงนี้ตรงนี้ปิงปิงปิงบนหัวบนหัว
ฮิริโกะ
เออ
ตาย ปิ้ว
นี่ตบหน้าทีดิ
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> ขอตบสักที
ยี
ยี
คือมันอาจจะต้องพาเพื่อนขึ้นมาเว้ยแต่ว่า
ยี
ทานจานีนี่
อาทิตย์โดนขัดตลอด นี่ไงจังหวะแบบ นี่แหละถึงบอกว่าถ้าไม่รู้จะยิงอะไรยิงแทงไปเลยกดดันมัน กดดันมัน เออเออ